IRASUTOYA รูปแบบเนี้ย มันมาจากไหนและมันเป็นอะไรยังไงนะครับก็เลยแบบว่าอยากเอามาพูดคุยให้รู้จักกันคร่าวๆแล้วก็พูดถึงกระแสที่มันเกิดขึ้นในช่วงนี้ด้วย
เออใช่คุ้นๆอยู่ว่ามันเป็นเรื่องที่เห็นอยู่หน้าเพจบ่อยๆแต่ไม่รู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นเออ
นะคืองี้ครับ ตอนนี้เนี่ยในอินเทอร์เน็ตนะครับ มันมีกระแสหนึ่งเกิดขึ้นมาก็คือ IRASUTOYA Challenge ผมให้ดูคร่าวๆก่อนแล้วกันว่ากระแสนี้มันเป็นยังไงนะครับ
อ๋อแบบเป็นเทรนด์เป็นเทรนด์ YouTube เทรนด์ TikTok อะไรอย่างงี้ป่ะ
ตอนนี้เป็นเทรนด์ใน Twitter นะครับ
Twitter 10x เออเทรนด์บูสกาย
เทรนด์ของนัก เป็นเทรนด์ของนักวาดใน
ป่ะ
Twitter แล้วก็ Bluesky ด้วยแต่ Bluesky ผมยังเรียกว่า
อืม
ถึงแม้ว่ายอดผู้ใช้จะเยอะแล้วก็เถอะแต่ว่า
อืม
ยังไงก็ ต้อง main อยู่ที่ Twitter ก่อนอยู่ดีนะครับสำหรับกระแสต่างๆที่มีการใช้แฮชแท็กประมาณนั้นนะครับเพราะว่า
X อยู่นะเออ อืม
แฮชแท็กนี้ทั้ง YouTube และ ทั้ง Twitter แล้วก็ Bluesky ก็มีคนลงเหมือนกันนะฮะซึ่งอย่างรูปนี้นะครับอย่างรูปนี้อันนี้ก็คือจริงๆรูปนี้ผมไม่ได้วาดใหม่นะครับเป็นรูปเก่าแล้วใช้มาตั้งแต่2ปีที่แล้วแล้วแต่บังเอิญว่ามันตรงกับรูป
อืม อืม
ของ irasutoya ทางซ้ายพอดีไม่
อ๋อไม่เกี่ยวใช่ป่ะนี่คือบังเอิญใช่ป่ะ
บังเอิญแค่แบบว่าไม่มีเวลาวาดไงก็เลยแบบโอเค
เออ เพราะว่าชุดนี้เป็นชุดนั่นมากเลยนะชุดมาตรฐานของคนญี่ปุ่นมากเลยนะ
ชุด
ขนาดวาดขนาดวาดแบบไม่มองเออชุด
Office Lady หรือชุด
LL ใช่
ของสัมภาษณ์งาน basic เลย
อืมชุดเบสิก
ชุด basic เลยนะครับ
ตรงจริง
ทีนี้ irasutoya Challenge หรือกระแสที่เกิดขึ้นในโลกอินเทอร์เน็ตตอนนี้คืออะไรก็คือเป็นการเอาภาพ irasutoya แบบนี้แบบตัวละครน่ารักน่ารักแบบ ลายเส้นง่ายๆแบบนี้มาวาดด้วยลายเส้นแบบ illust แบบสมบูรณ์แบบประมาณนั้นนะครับอย่างเช่นเนี่ยที่ผมเปิดอยู่นะครับผมก็จะมีหลายๆแบบเนี่ยมีแบบนี้นะเดี๋ยวนะ เนี่ย อย่างเนี้ยเป็นภาพปลา เชี่ยแม่งวาดหน้าแบบนี้ ปลาหน้ายิ้มแต่หน้าอยู่ข้างๆเงี้ยแต่อันเนี้ยดูอันนี้แล้วกันนะอย่างเนี้ยทางซ้ายบนเห็นป่ะก็จะเป็นแบบภาพหนุ่มหัวกระเซิงแล้วก็มีหนุ่
<laughs>
มยังกี้ทางขวาเนี่ยเห็นป่ะก็จะแบบมาวาดเป็นลายเส้นที่เป็นลายเส้นปกตินะเราๆนี้นะ หรืออย่างไรแบบนี้ก็มีเห็นป่ะที่เป็นสาวชู2นิ้วแบบ2นิ้วคว่ำเนี่ยก็เป็นแบบอันนี้คนก็เอาตัวละครมาลงแต่เนี่ยเป็น fan art แบบนี้เห็นป่ะ
อืม
ก็คือจะเอาภาพ
<chuckles>
จาก irasutoya เนี่ยมาวาดเป็นสเกล ปกติหรือวาดด้วยลายเส้นตัวเองหรือวาดด้วย character ตัวเอง
เป็น fan art irasutoya อะไรแบบนั้น
เป็นกระแส fan art irasutoya นะครับซึ่งก็
อ่า
ให้ แปะเป็นแฮชแท็กคร่าวๆนะครับ นะอันนี้ เนี่ย อะไรแบบนี้ด้วยแล้วก็เนี่ยอันนี้เป็นภาพแบบเมนูออฟฟิศเหงื่อตกเนี่ยก็จะมาเป็นทรงนี้เห็นป่ะ
<laughs>
หรือนี่มีอันนึงที่ผมชอบมากเดี๋ยวนะ ไอ้ถ้าถ่ายตรงนี้เดี๋ยวน่าจะเจอเหมือนกัน ปึ๊บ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 นี่ร้องไห้
ไม่ใช่มันไหลลงไปแล้ว <laughs>
ไม่ ซูชิ อันนี้นี่สาวแกวสาวแกวเนี่ยมีหลายแบบมากเว้ย แกว
อืม
สาวแกวเนี่ยก็คือสาวแกวตัวของ
คุณชุยร้องกรี๊ด
irasutoya เนี่ยก็คือคนวาดหลายลายเส้นมากนะครับอันนี้ไถเจออาจจะเจอไม่หมดนะแต่ว่า เจอไม่หมดเนาะแต่นี้ มีวาดเป็นตัวละครอื่นด้วยเห็นป่ะอะไรแบบนี้
<laughs> ยูจินากามุระ
นะกับไอ้มาเฟียคาจิตะนี่ก็มีเห็นป่ะ
เออ
เนี่ยอันนี้แบบ นี้ก็มี
<laughs> ทำไมรัฐโทยาทำไมมาจากทำไมใช้สามคนนี้ทำไมท่าถือปืน
อันนี้จะเป็นรู้สึกจะแบบว่าเป็นแนวแบบว่า อะไรนะแก๊งคุณป้าที่แบบว่าไล่พวกลิงภูเขามั้งอะไรเงี้ย
อ๋อเนื้อเรื่องเป็นอย่างนั้น
ใช้ปืนลมไล่พวกแบบสัตว์ป่าจากภูเขารู้สึกจะเป็นประมาณนั้น
เป็นปืนแปลว่าเป็นปืนลมสินะ
ปืนลมนะเนี่ยก็คือกระแส irasutoya เนี่ยจะมาเป็นประมาณเนี้ยเนี่ยจูนิเบียวก็มีอะไรเงี้ยเห็นป่ะ
<laughs>
ซึ่งก็ตอนนี้กระแสก็ยังค่อนข้างบูมอยู่ระดับหนึ่งนะแต่ว่าคิดว่าอาทิตย์หน้าเดี๋ยวน่าจะซาแล้วก็ได้นะครับ
เออว่ะ อืมตามนั้นเนาะ
แต่ตอนนี้ก็ เนี่ยแกวมาอีกแล้วเนี่ยคนวาดแกวก็เยอะนะครับประมาณนี้ ทีนี้อ่ะ จากที่เปิดให้ดูเนี่ยกระแสเนี่ยแล้วก็ภาพ irasutoya ต่างๆเนี่ย มันหมายถึงอะไรแล้วก็ลายเส้นที่แบบว่าค่อนข้างมีเอกลักษณ์ด้วยเนี่ยแบบ คุณจะเห็นเลยว่าสไตล์ของ irasutoya เขาอะ เห็นนะผมกลับมารูปมาจินจังอันแรก อ่ะเนี้ยจะเห็นว่าแบบไม่ว่าจะเป็นลายเส้นที่แบบว่าแบบเส้นขอบมีความขยุกขยุยนิดหน่อยแล้วก็สีจะเป็นแบบสี pattern แบบอย่างเงี้ย มันมาจากไหน
อืม
มันมาจากไหนเนี่ยผมก็เลยแบบเอ๊ะ
ใช่ใช่มาจากไหนเออนึกว่ามาจากหนังสือเรียน
ไม่ได้มาจากหนังสือเรียนแต่ว่ามันมาจากเว็บไซต์นะครับอ่ะเดี๋ยวผมแชร์จออีกจอหนึ่งให้ดู
อ้าวเหรอ อ่าฮะ
อันนี้ เดี๋ยวนะ
เหรอมันเป็นเว็บไซต์เหรอ
ใช่ครับเป็นเว็บไซต์
เว็บไซต์อะไรวะ สอนหนังสือ
irasutoya ดื้อๆอย่างนี้เลย
อืม
irasutoya.com
อ่าก็ตามนั้นก็ตามแฮชแท็กกันแหละอ่า
นะครับ
แต่มันเป็นเว็บไซต์ที่ทำอะไรกันแน่ฟะ
ซึ่ง irasutoya.com มาบอกชื่อบอกความหมายของชื่อก่อน อิรัสโตเนี่ยอิรัสโตเนี่ยมันก็คือ illust นะครับ
อ่าก็อีรัสใช่ป่ะอืม
คำว่ายะเนี่ยส่วนมากก็จะใช้กับร้านค้าร้านอะไรต่างๆราวๆนั้น
อ๋อ
นะ
ยัสเอออ๋อโอเคยะยะอะไรอย่างนั้นเออ
ทีนี้แล้ว irasutoya เนี่ยเขาก็จะแบบว่าเนี่ยหัวเว็บเขาก็จะแบบนี้เป็นแบบอะไรนะ ภาพวัตถุเว็บรวมภาพวัตถุดิบใช้งานฟรีและมีภาพรวมภาพน่ารักสำหรับใช้งานฟรีประมาณนี้นะครับทีนี้ ในเว็บเนี่ยมันก็จะแบบว่าสามารถ search ได้เว้ยว่าแบบเราจะไป search ภาพอะไร และมี search ได้ทั้งภาษาญี่ปุ่นและอังกฤษด้วยนะอย่างเช่นสมมุติคุณจะ search คำว่าจูนิเบียว จูนิเบียว นะ
อืม
ไป search ดูนะ มันก็จะขึ้นภาพที่ค่อนข้างเกี่ยวข้องกับจูนิเบียวขึ้นมาให้เห็นเว้ยอะไรแบบนี้คุณดูเดี๋ยวเห็นป่ะ ประมาณนี้นะเห็นไหมแล้วก็กดเข้าไปเพื่อใช้งานได้เลยเว้ยอ่ะผมให้ดูตัวอย่างอันนึงแล้วกันอันเดียวพอนะครับ เนี่ย ก็จะมาเป็นแบบเนี้ย แล้วพอถ้าคุณจะใช้คุณก็คลิกเข้าไปอีกทีนึง
อื
แล้วก็จะสามารถเซฟออกมาเป็น
ม
PNG เอาไปใช้ได้เลย เนี่ยผม
เชด
แปะลิงก์ให้ดู
ดีจัง
นะ ทีนี้นะครับ คุณจะหยิบกี่ภาพไปใช้หรือคุณจะเข้าไปเซฟกี่รูปอะไรออกมาก็ แล้วแต่แต่ว่า
โอ้ อ่าอ่าอ่า
เว็บนี้ก็ไม่ใช่ว่า เอ้ยมี1,000รูปกูจะไปทำสมมติกูอยากจะทำแบบเฮ้ย ฉันอยากจะทำอะไรนะ หนังสือเรียนที่ภาพประกอบทั้งเล่มเป็นอิลัสจาก irasutoya หมดเลย
อ่าหรืออะไรก็ได้หรือเป็นเออหรือเป็นนิยายแล้วเอาพวกนี้มาใช้เป็นตัวละครเยอะๆเป็นมหากาพย์สามก๊กอะไรอย่างนี้ไม่ได้ไม่น่าจะได้
มันมีข้อจำกัดเว้ยมันมีข้อจำกัดอยู่นะครับซึ่ง
หรือเปล่าหรือนะ อ่าอ่าอ่า
ข้อจำกัดเนี่ย มันมีอยู่ใน หน้าเว็บส่วนของว่าเงื่อนไขการใช้งานอยู่
อ่าอ่าอ่าน่าสนใจสุมีข้อห้ามอะไรบ้างปะ
ถามว่ามีข้อห้ามอะไรบ้างไหมนะครับก็
อ่า
เรามาดูจากตรงนี้ครับผมหน้าเว็บเกี่ยว ตรงส่วนนี้นะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ดูด้วย Term of Use นะ
อืม
อันนี้นะ Term of Use เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ หลักๆเลยก็คือสามารถใช้ฟรี ได้ตามอิสระถ้าเป็นงานที่ไม่ใช่เชิงพาณิชย์สามารถใช้ได้งานได้ฟรีโดยที่แบบว่าไม่จำเป็นต้องขออนุญาตก่อนใช้งานนะครับ
อ่าอ่าอ่า
แต่ เลื่อนลงมาอีกนิดนึงปึ๊บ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 แถวๆนี้นะครับ
อืม
ในขอบเขตอะไรบ้างที่ใช้ไม่ได้นะ ถ้าใช้เพื่อในการแบบว่าจุดประสงค์ที่เรียกว่าขัดต่อ
อืม
ความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีว่าง่ายๆใช้คำแบบนี้แต่ว่าเช่นยกตัวอย่างเช่นแบบว่า
อืม
สร้างความรุนแรงการอะไรนะ การว่าร้ายการ อะไรนะ เอาไปใช้เกี่ยวกับการกิจกรรมที่ผิดกฎหมายเอาไปใช้เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวทาง สังคมบางอย่างที
การเมืองเออ่
มีปัญหานะครับรวมถึงเอาไปใช้เคลมเป็นเจ้าของของตัวเองเช่นนำไปทำเป็น ลายไอ้สติกเกอร์ไลน์หรือคุณเซฟรูปไปเอาไปขึ้นเป็นสติกเกอร์ไลน์เนี่ยใช้ไม่ได้เว้ยเหมือนมึงเซฟเขาไปใช้ฟรีๆไม่ไปขายต่อฟรีๆไม่ได้อยู่แล้วถูกป่ะ
อืม โอ้ก็ได้ไม่ได้นี่มันเพื่อการค้าชัดเจนไม่ได้เออน่าเกลียดเชี่ย
ใช่ นะครับทีนี้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเวลาจะเอาไปนำไปใส่ในสื่ออะไรต่างๆเนี่ย เขาจะมีจำนวนจำกัดในการใช้งานด้วยเว้ยไม่ใช่แบบคุณเซฟไป100รูปแล้วคุณเอาไปแปะในหนังสือคุณทั้ง100 รูปเนี่ย
อืม เออเอาไปทำเป็นมหากาพย์ <laughs> ไม่ได้
ไม่ได้นะเว้ย เขาเขียนไว้ตรงนี้ครับแถวๆนี้นี่
เออ
ตรงนี้นะครับ ว่านะ ในงานแบบเขาเรียกว่าอะไรในงานชิ้นหนึ่งนะในงานชิ้นหนึ่งอ่ะแบบว่าไม่ว่าจะเป็นหนังสือหนึ่งเล่มหรือ
อืม
งานโปรเจกต์หนึ่งนะเขาใช้ได้ เขาจะมีคิดเรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ย เมื่อเกิน21ชิ้นขึ้นไป
อืม
เกิน21ชิ้นขึ้นไปนะครับอันนี้ก็คือจะมีเงื่อนไขอยู่
โอ้ก็ให้เยอะอยู่นะ
ก็ให้ฟรีๆค่อนข้างเยอะกว่านะครับประมาณนั้น
อืมใช้เยอะใช้เยอะใช้เยอะอยู่ให้เยอะอยู่
นะ ทีนี้ใน21ชิ้นขึ้นไปเนี่ยคือนับเฉพาะชิ้นที่แตกต่างกันนะ บางอันใน irasutoya เนี่ยมันจะมีชิ้นแบบประมาณว่าอะไรนะ เด็กผู้หญิงสวมหมวกแต่ว่าเป็นเด็กผู้หญิงสวมหมวกสีดำสีแดงสีเขียว อันเนี้ยเขาจะนับรวมเป็นแค่ชิ้นเดียว
อืม
มันจะมีเวอร์ชันแบบเป็น variation ด้วยอะไรแบบนั้นนะครับ แล้วก็ การใช้บน Canva นะครับเดี๋ยวนี้แบบว่าวัยรุ่นชอบใช้กันเนาะแบบว่าใช้ทำเป็น present อะไรเงี้ย Canva ก็จำกัดที่ไม่เกิน20ชิ้นเหมือนกัน
อืม
ก็จะมีเงื่อนไขอะไรประมาณนี้รวมถึง
อืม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 
นะ การเคลมสิทธิ์นะครับการเคลมสิทธิ์ก็คือสิทธิ์ทั้งรูปทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นสิทธิ์รูปของทางเว็บ irasutoya เองประมาณนี้นะแล้วก็ ทางไอ้เจ้าของเว็บเนี่ยก็จะไม่รับผิดชอบใดๆหากว่าคุณนำไปใช้แล้วเกิดความเสียหายกับตัวคุณเองอะไรแบบนั้นนะครับ
อืม
ก็นี่คือเงื่อนไขโดยคร่าวๆนะทีนี้บนหน้าเว็บเขาอ่ะมันจะมีอันนี้มันอาจจะเขียนไว้ไม่ละเอียดเท่าไหร่นะมันจะมีแบบว่า โยกุอารุโกชิซึมงก็คือแบบว่าคำถามที่พบได้บ่อยนะก็จะมี หลายๆอันก็จะแบบอันนี้ผมอ่านไม่หมดแล้วกันเอาแค่บางอย่างนะครับ
อ่ะ
เรียกว่าไงดี คล้ายๆกับเงื่อนไขเมื่อกี้นี้แต่ว่าบางอันจะมีคำถามที่ละเอียดขึ้นเช่น
อืม อืม
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาอันไหนดีนะ อ่ะ ก็คือประมาณว่า เอาไปแปะเอาไปใช้บนใบปลิวที่ใช้แจกได้ไหมใช้ได้ไม่มีปัญหาไปสมมติว่าแต่ตราบใดที่ยังอยู่ในขอบเขตไม่ ถ้าหากว่าไม่เกิน20ชิ้นก็คือสามารถเอาไปใช้ได้เลยแล้วก็เอาไปแจกทำใบปลิวอะไรได้เลย นะแต่ถ้าเกินกว่านั้นอาจจะต้องมีการเจรจาเรื่องของ ค่าใช้จ่ายอีกทีนึงอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถเอาไปใช้เป็นไอคอน ในตามแบบโซเชียลต่างๆได้ไหมใช้ได้แต่
อืม
แต่ห้ามเป็นไอคอนที่เป็นเครื่องหมายการค้า ซึ่งก็แบบ
อืมอืม อืมเข้าใจได้
common sense ระดับหนึ่งอยู่แล้วถูกป่ะอะไรแบบนั้นนะครับ
อืม
ปึ๊บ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  แล้วก็จะ มีอันไหนอีกดี โลโก้มาใครจะ ก็คือสามารถใช้ อะไรนะ ใช้ขึ้นป้ายขององค์กรอะไรต่างๆได้หรือเปล่าก็คือ ใช้ได้แต่ว่าต้องไม่ได้อยู่เป็นโลโก้ของเครื่องหมายการค้าก็เหมือนกันนะครับอะไรแบบนี้นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สามารถขอสิทธิ์ในการนำไปผลิตสินค้าขายได้หรือเปล่าเช่นบอกว่าเอ้ยผมอยากทำแบรนด์ที่แบบว่าผมทำแบรนด์ขายรองเท้าอ่ะแล้วผมอยากจะเอารูปนี้ไปแปะบนรองเท้าได้ไหม เขาบอกว่าสามารถติดต่อได้แต่ว่าปกติแล้ว เราจะปฏิเสธ <laughs> มีเขียนไว้เนี่ย เราโอโคโตวาริซาเซเตทาดาคุโกโตกาโอยเดสก็คือแบบว่า โดยมากจะปฏิเสธนะครับดังนั้นก็ แต่ว่า ยังไงก็ติดต่อ ก็ อันนี้วิธีนี้เขาก็จะไม่ค่อยอนุญาตประมาณนั้นนะครับ เนี่ยแหละก็ประมาณนี้แบบใช้นอกญี่ปุ่นได้ไหมใช้ได้นะครับใช้เป็นตัวละคร YouTube VTuber ได้ไหมเขาบอกว่าเอาไปเปิดไปฉากหลังหรือเอาไปเปิดประกอบได้แต่เอาไปสร้างเป็นตัวละครไม่ได้
ได้อืม
นะหรืออีกบางอันแล้วกัน ใช้เป็นสื่อลามกสำหรับผู้ใหญ่ได้ไหมไม่ได้
มีด้วยเหรอ
<laughs> มีคำถามนี้ด้วยเนี่ย adult content เอ๊ะ 利用できますか ไม่ได้ครับไม่ให้ใช้ครับ 使用できますかอะไรเงี้ยนะก็ประมาณนี้ นี่คือ term of use โดยทั่วไปของ IRASUTOYA นะครับซึ่ง ก็จะเห็นว่ามีขอบเขตในการใช้งานระดับหนึ่งแต่ว่าโดยมากเนี่ยก็จะไม่ค่อยมาอะไรมากนะก็โอกาสจะใช้งานได้ค่อนข้างทั่วไปได้อยู่แล้วนะครับ